ขุนโจรปาฏิหาริย์ตอนที่สอง วันสำคัญของเสือดำผ่านมาถึงแล้วคืนวันที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาให้เขาฟังตอนเช้าวันนั้นประดับได้ขออนุญาตเยี่ยมเขาเป็นกรณีพิเศษไม่มีใครรู้ว่าพรรคพวกเสือดำหลายคนได้วางแผนการช่วยเหลือขุนโจรไว้แล้วและอดีตสมุนโจรเหล่านั้นได้แอบไปหาประดับเมื่อตอนกลางคืนขอร้องให้ประดับช่วยนำปิ่นโตบรรจุอาหารมื้อเช้าเข้ามาให้เสือดำในเรือนจำพร้อมฝากคำพูดสั้นๆมาสองประโยคเขาเองก็อยากจะให้ลูกความเขาหลบหนีไปได้เพราะเขาพอใจความสุภาพเรียบร้อยของขุนโจรผู้นี้จึงรับอาสานำอาหารเข้ามาให้เสือดำในเรือนจำณบัดนี้เขายืนอยู่หน้าห้องขังกำลังสนทนากับเสือดำอย่างเงียบๆผู้คุมคนหนึ่งคือเจ้าเพิ่มกำลังตรวจดูอาหารในปิ่นโตอย่างถี่ถ้วนมีพลตำรวจคนหนึ่งถือคาบายยืนอยู่ไม่ห่างหน้าห้องขังเท่าใดนัก ก้นปิ่นโตแล้วพินทนายความพูดเบาๆแล้วรีบพูดเรื่องอื่นกลบเกลื่อนพอมีโอกาสก็กระซิบบอกด้วยเสียงแผ่วเบา ในไข่เจียว เจ้าเพิ่มแววเสียงกระซิบก็เงยหน้าขึ้นมองดูประดับอย่างเคืองเคืองคุณประดับโปรดอย่าพูดจากระซิบกระซาบกับใบดำ ทนายความขมวดคิ้วยนว่าแกนี่เป็นบ้าไปได้การปาโลเบาๆกว่าการสงสารเสือดำกระซิบกระซาบบ้าบอที่ไหนแกถามตำรวจคนนี้ดูอย่าให้มันมากนะเว้ยน้องชาย เจ้าเพิ่มขอนขวับ ก็ท่านผู้บัญชาการสั่งผมไว้อย่ายอมให้ผู้มาเยี่ยมเสือดำพูดจากระซิบกระซาบกันแล้วกันเว้ยทนายความขึ้นเสียงกันจะกระซิบหาหอกอะไรเล่าหรืออย่าเข้าใจว่าโอ้เป็นพรรคพวกเสือดำนะน้องชายศาลเขาตั้งให้โอ้เป็นทนายโอ้ก็ต้องทำตามหน้าที่ว่าความเรื่องนี้โอ้ได้อะไรมีแต่คนแช่งคนด่าโอ้ที่เป็นทนายความให้เสือดำ พูดจบเขาก็มองดูลูกความเขา โอ้กลับละละพินโอ้จะไปรอพบลือที่ศาล แววตาขุนโจรแจ่มใสขึ้นทันทีเขายกมือไหว้ประดับอย่างซาบซึ้งในความกรุณาของท่านทนายความผู้นี้เชิญครับขอบคุณมากครับที่กรุณาจัดหาอาหารมาให้ผม ประดับหรี่ตาให้เขาแล้วพาตัวเดินออกไปจากที่นั่นเจ้าเพิ่มจัดแจงช้อนปิ่นโตเข้าช่องมันตามเดิมไขกุญแจห้องขังออกแล้วจึงเปิดบานประตูเผยออกเพียงเล็กน้อยแล้วผลักปิ่นโตเข้าไปแล้วปิดประตูใส่กุญแจห้องโดยเร็ว แดกไส้ดำเดี๋ยวได้ไปศาลไปฟังคำพิพากษาประหารชีวิตมึง <laughs> ไอ้เพิ่มเอ้ยมึงมันหยาบคายเหลือเกินทำเรากับกูไม่ใช่เพื่อนมนุษย์ของมึงอย่างนั้นแหละ <laughs> เพิ่มเค้นหัวเราะไม่ได้สนใจอะไรอีกเดินไปจากหน้าห้องคุมขังส่วนตำรวจยามเลี่ยงไปนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่งไม่จำเป็นที่เขาต้องระมัดระวังอะไรให้มากมายเพราะขุนโจรอยู่ในห้องคุมขังแล้ว ดาวร้ายแห่งสุพรรณบุรีค่อยๆทรุดตัวนั่งข้างประตูห้องขังลากปิ่นโตเข้ามาแล้วรื้อออกทีละชั้นทีละชั้นชั้นแรกเป็นไข่ทอดแบบไข่เจียวมีหมูทอดชิ้นเล็กวางอยู่บนไข่ดาวสองสามชิ้นชั้นที่สองคือแกงจืดกระดูกหมูชั้นที่สามคือข้าวสุกครึ่งปิ่นโตมีช้อนสังกะสีหนึ่งคันเสือดำมองดูตำรวจหน้าห้องคุมขังแล้วมองดูปิ่นโตที่ใส่ไข่เจียวอย่างพิจารณา ในไข่เจียวก้นปิ่นโตเสียงทนายความกระซิบกระซาบบอกเขาเช่นนี้ขุนโจรขมวดคิ้วนิ่วหน้าในปิ่นโตที่ใส่ไข่เจียวคงมีแต่ไข่และหมูทอดหาใช้เครื่องมืองัดแงะโซ่ตรวนหรือปืนพกไม่ เขาเริ่มลงมือกินข้าวและใช้ความคิดในเรื่องนี้อย่างสุขุมยกช้อนตักไข่เจียวในปิ่นโตทันใดนั้นเขาก็ลืมตาโพลงเมื่อแลเห็นลูกกุญแจมือสำหรับไขกุญแจมือหมกอยู่ในไข่เสือดำยิ้มออกมาได้เข้าใจความประสงค์ของบริวารเขาแล้วลูกน้องที่อยู่นอกเรือนจำส่งวัตถุสิ่งนี้เข้ามาเพื่อให้เขาใช้ไขกุญแจมือที่สวมข้อมือเขาขณะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเขาไปศาลหรือขณะนั่งอยู่ในศาลแต่เขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าบริวารเขาจะช่วยเหลือเขาได้โดยวิธีใด เขายกไข่เจียวออกจากปิ่นโตแล้ววางมันบนปิ่นโตใส่ข้าวชำเลืองตามองดูเจ้าพนักงานตำรวจที่อยู่หน้าห้องคุมขังเสียก่อนเมื่อเห็นพลตำรวจยามกำลังสนใจกับการอ่านหนังสือพิมพ์รายวันเสือดำก็พลิกปิ่นโตที่ใส่ไข่เจียวให้คว่ำลงใจเต้นระทึกทันทีเมื่อขุนโจรพบข้อความที่ใช้เหล็กแหลมเขียนลงที่ก้นปิ่นโตหลายบรรทัดเขารีบอ่านข้อความที่ปรากฏอยู่นี้โดยเร็ว ขณะที่อยู่ในศาลพี่ดำต้องพยายามไขกุญแจมือออกข้างหนึ่งแล้วตัดสินใจกระโดดหน้าต่างทางด้านตะวันออกรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างหน้าต่างคอยรับพี่ดำทุกอย่างพร้อมแล้ว ความปิติยินดีบังเกิดขึ้นแก่ขุนโจรเหลือที่จะกล่าวแสงสว่างอิสรภาพมองเห็นแล้วอย่างไรก็ตามมันเป็นการเสี่ยงภัยและอันตรายอย่างที่สุดการหลบหนีอย่างอุกอาจในทำนองนั้นตำรวจต้องยิงเขาด้วยปืนยิงเร็วถ้าเขาถูกปืนตำรวจเขาต้องสิ้นสุดชีวิตอย่างไม่มีปัญหาขุนโจรนึกขอบใจอดีตบริวารเขาที่จงรักภักดีต่อเขาอยู่สมุนคนหนึ่งมาเยี่ยมเขาในตารางเมื่อวานนี้แล้วบอกกับเขาว่าได้ตระเตรียมพรรคพวกเก่าๆไว้ห้าหกคนแล้วพร้อมอาวุธถ้าเสือดำได้รับอิสรภาพเมื่อใดคนเหล่านี้จะมอบอาวุธให้อยู่ในความคุ้มครองของขุนโจรทันที ถึงแม้อาหารเช้าที่บริวารจัดส่งมาให้จะเป็นอาหารที่ดีที่สุดแต่เสือดำก็ฝืนกินได้สองสามคำเท่านั้นเนื่องจากเขาเป็นไข้จึงกินไม่ลงประกอบทั้งความตื่นเต้นที่จะได้หลบหนีจากการควบคุมของเจ้าพนักงานเขารีบเก็บลูกกุญแจทันทีโดยเหน็บมันไว้ใต้เข็มขัดจากนั้นก็นึกวาดภาพที่เขาจะทำการหลบหนีอย่างน่าตื่นเต้นประชาชนในศาลคงชุลมุนวุ่นวายถ้าโชคดีหนีไปได้ทั่วทั้งสุพรรณบุรีคงหวั่นไหวในอิทธิพลของเขา เก้านาฬิกาเศษห้องพิจารณาคดีของศาลจังหวัดสุพรรณบุรีเต็มไปด้วยประชาชนหญิงชายทั้งนั่งและยืนเบียดเสียดยัดเยียดกันเต็มห้องเป็นประวัติการด้านหน้าและด้านข้างของตัวตึกประชาชนนับพันกำลังเตรียมตัวฟังคำพิพากษาของศาลการพิจารณาตัดสินคดีสำคัญรายนี้นั้นเจ้าหน้าที่ต้องติดเครื่องขยายเสียงถึงสี่ลำโพงหนังสือพิมพ์ที่กรุงเทพหลายฉบับได้ส่งผู้แทนมาสืบข่าวบางฉบับมาด้วยช่างภาพ รถยนต์บรรทุกคันหนึ่งจอดอยู่ทางด้านตะวันออกมีชายฉกรรจ์สองคนคนหนึ่งแต่งกายแบบคนขับรถอีกคนหนึ่งแต่งกายแบบกรรมกรนั่งสนทนาอยู่ตรงหน้ารถสมุนเสือดำนั่นเองตอนที่เจ้าพนักงานตำรวจนำขุนโจรมาเรือนจำและก่อนขึ้นไปบนศาลเสือดำแลเห็นรถคันนี้แล้วเขายิ้มให้กับบริวารเขาคล้ายจะบอกว่าเขาเข้าใจดี เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคณะผู้พิพากษารวมสามท่านพากันออกจากห้องทางขวามือขึ้นนั่งประจำบัลลังก์ทุกคนลุกขึ้นยืนตรงกระทำความเคารพศาลแล้วนั่งลงอย่างสงบเสงี่ยมเสือดำไขกุญแจมือข้างซ้ายออกแล้วโดยไม่มีใครแลเห็นการกระทำของเขาแต่กุญแจยังสวมข้อมือเขาอยู่และก่อนที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาให้โจทก์และจำเลยฟังคุณโจรลุกขึ้นยืนก้มศีรษะกระทำความเคารพศาลแล้วพูดขึ้นอย่างสุภาพ ขอได้โปรดเถอะครับท่านผู้พิพากษาก็ผมรู้สึกรำคาญเหลือเกินที่ต้องนั่งฟังคำพิพากษาอันยาวเหยียดอย่างน้อยกว่าสรุปความให้ประหารชีวิตผมคงไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงฉะนั้นกระผมใคร่ขอความกรุณาต่อศาล ผู้พิพากษาคนหนึ่งพยักหน้ากับเขา จำเลยต้องการอะไร เสือดำยิ้มเล็กน้อย กระผมใคร่ขออนุญาตไปนั่งฟังคำพิพากษานอกห้องจะกรุณาได้ไหมครับ ผู้พิพากษาอีกนายหนึ่งพูดเสริมขึ้น ตามระเบียบจำเลยต้องอยู่ในศาลระหว่างศาลอ่านคำพิพากษาฉะนั้นอนุญาตให้ไม่ได้ <laughs> ถ้าเช่นนั้นกระผมก็พร้อมแล้วจะฟังคำพิพากษาของศาลซึ่งผมทราบดีว่าท่านคงตัดสินประหารชีวิตผม คณะผู้พิพากษามองดูหน้ากันประชาชนที่นั่งและยืนในศาลวิพากษ์วิจารณ์กันเบาๆบางก็รู้สึกสงสารเสือดำบางก็สมน้ำหน้าและพอใจที่ขุนโจรจะสูญสิ้นชื่อในคราวนี้ สักครู่หนึ่งศาลก็เริ่มอ่านคำพิพากษาอันยืดยาวตลอดเวลานี้ทุกคนต่างอยู่ในความสงบเงียบเสือดำใช้สายตาเขาสังเกตการรอบห้องพิจารณาคดีที่ประตูหน้าห้องมีตำรวจสะพายคาบายยืนรักษาการอยู่สองคนข้างซ้ายห้องพิจารณามีตำรวจหนึ่งคนพร้อมปืนยิงเร็วคู่มือเสือดำไม่ได้สนใจคำพิพากษาเลยในที่สุดขุนโจรก็ตัดสินใจเด็ดขาดถือโอกาสที่ทุกคนกำลังฟังคำพิพากษาของศาลปลดกุญแจมือที่สวมข้อมือข้างซ้ายออกแล้วผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลันท่ามกลางความตื่นตะลึงของใครต่อใครเสือดำวิ่งปราดไปที่หน้าต่างด้านตะวันออกทันทีพลตำรวจคนหนึ่งปราดเข้าปะทะเขาแต่ไม่มีเวลาพอจะปลดคาบายออกจากบ่าได้โจรเงื้อมือขวาข้างที่ยังติดกุญแจมืออยู่ชูขึ้นสุดแขนฟาดลงกลางศีรษะพลตำรวจผู้นั้นเต็มเหนียวยังผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนเซไป เล่าสายฟ้าแลบดาวร้ายแห่งสุพรรณบุรีเพ่นแผ่วข้ามหน้าต่างพาตัวลอยละลิ้วลงสู่พื้นดินหน้าต่างศาลนั้นสูงเพียงสามเมตรผู้พิพากษาหยุดอ่านคำพิพากษาทันทีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจดังขึ้นไม่ได้ศัพท์ภายในห้องพิจารณาคดีเกิดโกลาหลโอลหม่านตำรวจซึ่งทำหน้าที่อารักขาเสือดำปลดปืนยิงเร็วออกวิ่งมาที่หน้าต่างแต่เขาไม่สามารถสังหารขุนโจรได้เพราะเสือดำกำลังวิ่งฝ่ากลุ่มประชาชนตรงไปยังรถบรรทุกคันนั้นที่เริ่มสตาร์ทเครื่องเตรียมพร้อมแล้ว ความสับสนโอลหม่านของประชาชนเกิดขึ้นทุกคนรู้ดีว่าต้องเกิดการยิงกันขึ้นอย่างนองเลือดจึงพากันวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลานไปตามๆกันหาบอาหารและขนมที่นำมาขายถูกชนหกล้มระเนระนาดกลุ่มประชาชนที่กระจายไปทั่วเป็นเกราะกำบังตัวขุนโจรได้เป็นอย่างดี พลตำรวจคนหนึ่งยกคาบายยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งชุดเป็นการขู่ขวัญเสือดำแต่ผลที่ได้รับคือทำให้ประชาชนแตกตื่นยิ่งขึ้นขุนโจรวิ่งมาที่รถบรรทุกยังไม่ทันจะถึงรถบรรทุกก็เคลื่อนออกจากที่เขาเพ่นขึ้นนั่งตอนหน้ารถทันใดนั้นคนขับรถก็เร่งน้ำมันเต็มที่เชฟโรเลตบรรทุกพุ่งปราดไปอย่างรวดเร็วราวกับลูกธนู พี่ดำสเตนอยู่ใต้เบาะเจ้าคนขับพูดเร็วปรือขุนโจรขยับตัวยกเบาะขึ้นหยิบสเตนขึ้นมาเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งวิ่งติดตามรถมาแต่ไกลหยุดยืนยกคาบายยิงมาที่รถเสือดำตอบโต้ด้วยสเตนทันทีเสียงสเตนดังสนั่นหวั่นไหวพลตำรวจผู้นั้นต้องเพ่นหาที่กำบังหยุดยั้งการติดตามแต่เพียงเท่านั้น <laughs> เสียงเสือดำหัวเราะลั่นวางสเตนลงกับตักยิ้มให้บริวารทั้งสองซึ่งเป็นลูกน้องของมาแต่ก่อนคนขับรถคนนี้เคยได้รับความช่วยเหลือจากเสือดำให้ทุนก้อนหนึ่งประกอบอาชีพทางสุจริต เชยจึงสำนึกบุญคุณเสือดำเป็นตัวตั้งตัวตีช่วยเหลือเขารวบรวมสมัครพรรคพวกไว้พร้อม ปลอดภัยแล้วเว้ยเชยโชคดียังไม่คาดหมายถ้าไม่ได้กลุ่มประชาชนนั่นกำบังข้าตำรวจคงยิงข้าตายไปแล้วขอบใจเองมากเชยเท่าที่เองช่วยข้าข้าจะจดจำบุญคุณเองจนตาย แล้วเขาก็พูดกับบริวารเขาอีกคนหนึ่ง ไงน้องชายข้าปลื้มใจเหลือเกินที่เองจงรักภักดีต่อข้าไม่ได้พบเองปีกว่าแล้วใช่ไหมว่าพร เจ้าพรยิ้มแห้งๆจิตใจเต้นระทึกเพราะเกรงตำรวจจะติดตามมาไม่ถึงปีแล้วครับพี่ดำผมลาออกจากพี่เพิ่งเก้าเดือนเท่านั้นเองผมก็เชยพร้อมแล้วจะร่วมงานกับพี่อีก คุณโจรปลื้มใจเหลือที่จะกล่าวแล้วพวกเราอีกสี่คนล่ะเชยตอบนอบน้อมมือกำพวงมาลัยสายตายังคงจ้องไปข้างหน้า ผมกำลังจะพาพี่ดำไปพบเดี๋ยวนี้แหละครับเออ มันยกภูเขาออกจากอกโล่งใจไปทีถึงตำรวจติดตามมาก็คงไม่ทันเราจิตใจผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยพี่ตอนที่จอดรถรอคอยพี่ดำอยู่ <laughs> ข้าสบายแล้วเว้ยไม่ผิดอะไรกับตายแล้วเกิดใหม่ต่อไปนี้ข้าต้องระวังตัวอย่างที่สุดถ้าเกิดปะทะกับตำรวจอีก พรกล่าวถามขึ้นพี่ดำจะพาพวกเราหลบเข้าป่าอีกแล้วครับคุณโจรพยักหน้าถูกละแต่หมายความว่าข้าต้องสังหารไอ้ขุนราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำกับไอ้เพิ่มผู้คุมเรือนจำเสียก่อนข้าปฏิญาณไว้แล้วถ้าข้ามีสารภาพเมื่อไรข้าต้องตอบแทนความทารุณโหดร้ายของไอ้ขุนราชทัณฑ์กับไอ้เพิ่มให้สาสม <laughs> เขาเค้นหัวเราะมองแลเห็นภาพตนเองกำลังถูกเจ้าเพิ่มซ้อมต่อหน้าต่อตาผู้บัญชาการเรือนจำ เอ็งคอยดูคืนนี้แหละข้าจะสังหารไอ้เดนมนุษย์สองคนนั่น เจ้าพรมองดูนายของเขาด้วยความเป็นห่วง ผมว่าพี่ดำอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้ไม่ดีกว่าเหรอครับถ้าขืนพี่ดำป้วนเปี้ยนในเมืองต้องปะทะตำรวจอีกแน่ เสือดำยกมือตบบ่าสมุนเขาเอ็งอย่างโง่นักเลยพรก็หลบซ่อนอยู่ในเมืองนี่หรอว่าปลอดภัยดีคุณยงยุทธแกต้องเข้าใจว่าข้าพาสมัครพรรคพวกหนีเข้าป่าอย่างช้าในชั่วโมงนี้หน่วยกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาคุณยงยุทธต้องออกติดตามเราจ้าละวันแน่แต่ข้าจะพาพวกเราไปหลบซ่อนนอกเขตเทศบาลพรรคพวกเราที่ฐานะดีแต่ไม่กล้าช่วยเหลือข้าออกหน้าออกตายังมีถมข้าต้องฆ่าไอ้ขุนราชทัณฑ์ไล่เพิ่มให้ได้ข้าไม่ประสงค์จะผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกับมันหรอกแต่เมื่อลั่นวาจาออกไปแล้วข้าก็ต้องทำตามคำพูดเว้ยเชยไม่ต้องรีบร้อนขับไปเรื่อยๆน้องชายเราปลอดภัยแล้ว ข่าวเสือดำหลบหนีไปจากศาลอย่างอุกอาจแพร่สะพัดไปทั่วสุพรรณบุรีอย่างรวดเร็วประชาชนทุกบ้านเรือนต่างโจทย์ขานกันเซ็งแซ่เสือดำเป็นจอมโจรที่เก่งกาจสามารถที่สุดไม่มีใครนึกฝันว่าเขาจะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลเศรษฐีสุพรรณบุรีตลอดจนพ่อค้าข้าบดีเริ่มนอนตาไม่หลับกันอีกแล้วผู้บังคับกองตำรวจภูธรสุพรรณบุรีระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแบ่งออกเป็นหมู่ๆแยกย้ายกันสกัดจับขุนโจรอย่างฉับพลันร้อยตำรวจโทยงยุทธกับหน่วยกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของเขาออกติดตามล่าเสือดำทันทียงยุทธเชื่อว่าขุนโจรคงหลบหนีเข้าป่าเพื่อรวบรวมกำลังพลกำลังอาวุธสำหรับเปิดฉากการปล้นสะดมต่อไป